ขอถวายความนอบน้อมอย่างสูงสุดแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไม่มีทุกข์ ไม่มีกิเลส ไม่มีความเศร้าหมองเลย เพราะพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอถวายความนอบน้อมอย่างสูงสุดแด่พระสัทธรรมคำสอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว ขอถวายความนอบน้อมแด่พระอริยสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอถวายความเคารพแด่ครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เหล่าลูกศิษย์ทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติโดยเฉพาะในชาตินี้ ท่านพระอาจารย์นันทยานี ขอความสุขความเจริญในพระธรรมวินัยจงมีแด่นักศึกษาพระบาลีทุกท่านเทอญ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราได้ศึกษาไปแล้วในเรื่องของจัณฑสูตรนะคะ ในสุตตันตปิฎกนะคะ สลายตนวรรคนะคะ สังยุตตนิกายนะคะ จบไปแล้วนะคะ จบไปแล้ว ดีไหมคะพระสูตรที่แล้ว พระสูตรที่แล้วนี่ได้ประเด็นก็คือใครอะ ผู้ใหญ่บ้านนะ ในบ้านชื่อว่าจันทคามณีนะคะ เขาเป็นคนลักษณะยังไงคะ ใครทะเลาะทะเลาะด้วย ใครด่าด่าด้วย ใครตบกันตบด้วยนะคะ จนได้ฉายาว่านายบ้านคนดุ นายบ้านคนดุ ตัวเองก็ยังคลางแคลงใจว่ามันดุยังไงนะคะ ก็เลยทำไมคะ ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเลยค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ไหนไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็ทำไมคะ อภิวาทนะคะ อภิวาทเสร็จก็ทำไมคะ มานั่งในที่ที่เหมาะสม ในที่สมควรนะคะ พอนายบ้านจันทคามณีนั่งแล้วก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า โกนุโขพันเตเหตุโกปัจจโย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คนบางคนในโลกนี้นะคะ ถูกเรียกขานว่าคนดุคนดุ และอะไรเป็นเหตุและอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้คนบางคนในโลกนี้ถูกขนานนามว่าคนสงบเสงี่ยม คนสงบเสงี่ยมนะ โสรโต สารโต ใช่ไหมคะ โสรโตแปลว่าคนสงบเสงี่ยม คนสงบเสงี่ยม แต่ถ้าผู้หญิงต้องเป็นอะไรคะ โสรตา โสรตา หรือโสรตี โสรตีนะคะ ถ้าผู้หญิงนะคะ ถ้าคนดุ ผู้ชาย จันโท ผู้หญิง จันทา ถ้าไม่ใช่ชาย ไม่ใช่หญิง จันทัง จันทังนะ นปุงสกลิง ผู้ชาย จันโท ผู้หญิง จันทา นปุงสกลิง จันทังนะคะ และถ้าคนสงบเสงี่ยม ผู้ชาย โสรโต ผู้หญิง โสรตา นปุงสกลิง โสรตัง นะ เราก็จะได้ลิงละ คราวนี้พระพุทธเจ้าก็บอกว่าไงนะ ดูก่อนนายคมณี อาจารย์จะไปเร็วนะคะ เพราะเราเรียนไปแล้ว คนในโลกนี้ใช่ไหม เอกจัสสะ คนบางคนในโลกนี้ยังละราคะไม่ได้ ดูก่อนนายคามณี อันนี้อาจารย์ขออนุญาตไปเร็วนะคะ ไม่แปลทุกตัวแล้ว เพราะเราแปลมาหมดแล้วนะคะ ดูก่อนนายบ้าน คนบางคนในโลกนี้ ราโคอปหีโน โทโสอปหีโน โมโหอปหีโน ยังละราคะไม่ได้ ยังละโทสะไม่ได้ ยังละโมหะไม่ได้นะคะ เพราะยังละราคะไม่ได้ เพราะยังละโทสะไม่ได้ เพราะยังละโมหะไม่ได้ คนอื่นมายั่วให้โกรธก็ โกรธ และเมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธก็ทำไมคะ ย่อมกระทำความโกรธให้ปรากฏ เขาจึงถูกขนานนามว่าเป็นคน ดุร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทนะ อย่าบอกว่าบางทีก็ดุค่ะ บางทีก็ไม่ดุค่ะ ต้องตอบแบบพระเจ้าเลย ถ้ารู้ตัวว่ายังละราคะไม่ได้ ละโทสะไม่ได้ ละโมหะไม่ได้ ต้องทำไมคะ อย่ายั่วนะ <laughs> ถ้ายั่วนี่ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นต้องรีบฝึกไหมคะ ต้องรีบฝึกเลยค่ะ รีบฝึกละเลยค่ะนะคะ ละราคะ ละโทสะ ละโมหะนะคะ ไม่ยินดี ไม่คบไว้นะคะ ไม่ให้ราคะ โทสะ โมหะ ครอบงำนะคะ หรือเมื่อมันเกิดขึ้นต้องตั้งเจตนาเลยว่าจะบรรเทาราคะ โทสะ โมหะ และทำทุกวิถีทางที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกต่อไป ต้องชัดเจนในวิถีชีวิตว่าพอละนะ ถ้าภาษาเหนือเขาฮ้องว่าปอน้ำมอย <laughs> ปอน้ำมอยคือพอกันทีกับไอ้อกุศลทั้งหลายนะคะ ต่อไป ดูก่อนในบ้าน อิทะเอกจัสสะ บุคคลบางคนในโลกนี้ ลาโคปหีโน โทโสปหีโน โมโหปหีโน ทำไมคะ ละราคะได้แล้ว ละโทสะได้แล้ว ละโมหะได้แล้ว ราคัสสะปหีนตา โทสัสสะปหีนตา โมหัสสะปหีนตา เพราะเขาละราคะได้แล้ว เพราะเขาละโทสะได้แล้ว เพราะเขาละโมหะได้แล้ว ปเร คนอื่นมายั่วให้โกรธ ก็ทำไมคะ นักโกเปนติก็ไม่โกรธ ปเรหิโกปิยมาโน ถึงถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ ก็ไม่ทำความโกรธให้ปรากฏข่มเลยค่ะ กัดฟันดังก๊อดก๊อดยังไงก็ช่าง อย่างน้อยอย่าล่วงเลย อย่าล่วงกายกรรม อย่าล่วงวจีกรรมเด็ดขาด เพราะโทษในสังสารวัฏนี่มันเจ็บปวดไหมคะ เจ็บปวดนะ ให้ทำกรรมนี่นะ ให้ผลชาตินี้ก็มี ผลชาติหน้าก็มี ให้ผลในชาติต่อต่อไปก็มี ไหนลองพูดสิคะ ทำกรรมเนี่ยนะ ให้ผลชาตินี้ก็มี ชาติหน้าก็มี ชาติต่อต่อไปก็มี เพราะฉะนั้นคนฉลาดค่ะ เมื่อได้ฟังพระสัทธรรมแล้ว จึงตั้งใจเลยว่าทำไมคะ จะหมั่นคิดดี พูดดี ทำดีบ่อยๆ เท่านั้น ก็จะได้รับผลดีทั้งในชาตินี้ด้วย ชาติหน้าด้วย และชาติต่อต่อไปด้วย เห็นไหมคะ มันต้องชัดนะคะ ในวิถีชีวิตนะคะ เพราะเขาละราคะได้แล้ว ละโทสะได้แล้ว ละโมหะได้แล้ว คนอื่นยั่วให้โกรธก็ไม่โกรธ ถึงจะถูกคนอื่นยั่วให้โกรธก็ไม่ทำความโกรธให้ปรากฏ เขาจึงถูกขนานนามว่าเป็นคนสงบเสงี่ยม เห็นไหมคะ แล้วนายบ้านก็ทำไมคะ เอวังบุตเตจันโทคามณีภควันตังเอตทโวจา นายคามณีได้ฟังพระดำรัสพระพุทธเจ้าแล้ว อุทานขึ้นมาเลยค่ะ อภิกันตังพันเต อภิกันตังพันเต แจ่มแจ้งยิ่งนักพระเจ้าค่ะ แจ่มแจ้งยิ่งนักพระเจ้าค่ะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นิกุจิตังวา อุกุเชยะ ประหนึ่งหงายของที่คว่ำ ปฏิฉันนังวา วิวเรยะ ประหนึ่งเปิดของที่ปิดอยู่ มุลหัสสวามัคคังอาจิตเขยยะ ประหนึ่งบอกทางแก่คนที่หลงทาง อัญชการเรวาเตระปโชตังทารยะ จักขุมันโตรูปานิทักขันติ เราแปลสำนวนยุคนี้แล้วกันนะคะ ประหนึ่งเปิดไฟในที่มืด ด้วยคิดว่าคนตาดีจะมองเห็นรูป นี่ สาธุหน่อยสิ สาธุ ถ้าข้าพเจ้ายังไม่เข้าถึงมรรคผลนิพพานขอให้ได้ฟังพระดำรัสต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธองค์ และได้อุทานว่าอภิกันตังพันเต อภิกันตังพันเต แจ่มแจ้งยิ่งนักพระเจ้าค่ะ แจ่มแจ้งยิ่งนักพระเจ้าค่ะนะคะ หลังจากนั้นก็ทำไมคะ ประกาศก็บอก อ่า ก็กราบทูลอีกว่า พระธรรม อ่า พระธรรม พระพุทธองค์เนี่ยทรงประกาศไว้ โดยอเนกปริยาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เอสาอาหังพันเตภควันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมเจ้า พร้อมทั้งพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึกนึกถึง พันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภควาทาเรตุขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดทรงจำมัง ซึ่งข้าพระองค์ อุบาสกังว่าเป็นอุบาสก ผู้ถึงไตรสรณคม อัจฉตเคนับแต่วันนี้เป็นต้น ไป จันทสุตตังนิธิตัง จันทสูตรจบแล้ว แหม อาจารย์แปลนี่มันแป๊บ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 นะ <laughs> อย่างกับอ่านภาษาไทย อย่างกับอ่านหนังสือพิมพ์นะ เราก็เหมือนกันค่ะ ตราบใดที่เราเรียนไปอย่างเงี้ยค่ะ วันหนึ่งคุณโยมจะอ่านพระบาลีเหมือนอ่านหนังสือพิมพ์เลยค่ะ เห็นปุ๊บมันก็จะดังขึ้นมาในใจอะค่ะ แต่ตอนนี้เราเห็นปุ๊บเราก็กระพริบตาเลยค่ะ แมบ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  <laughs> ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เรากำลังมาสร้างเหตุนะคะ สร้างอุปนิสัยนะคะ คุณโยมเห็นไหมว่าพระสูตรจันทสูตร พระพุทธเจ้าตรัสให้กับนายจันทจันทคามณีใช่ไหมคะ พอตัดปุ๊บนายจันทคามณีก็ทำไมคะ ถวายตนเป็นอุบาสกเลย แต่ว่าเขาได้พบความอัศจรรย์ในพระพุทธศาสนาหรือเปล่า ได้พบเลยนะ เขาประทับใจเลยนะ เลยถวายตนและขอให้ใครคะ ขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทำไมคะ โปรดทรงจำอ่ะ ทรงจำข้าพเจ้าด้วยว่าเป็นอุบาสกที่ถึงไตรสรณคมนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แปลว่าเขาเจอสิ่งอัศจรรย์หรือยังคะ เจอแล้ว แล้วคุณโยมเจอหรือยัง ทำไมคะ เจอยังคะ อ้าว คุณโยมวีระชัยกล้าหาญค่ะ บอกว่าเจอแล้วค่ะ คนทางซูมนะคะ เจอยัง ซูมเงียบนะ ทางซูมไม่ยอมเปิดไมค์นะ เจอความอัศจรรย์ลั่นเลื่อนในพระศาสนาหรือยังคะ พี่ดีเจอยังคะ เจอแล้ว เอาอนุโมทนาเจอแล้วใช่ไหมคะ งั้นกันบ้านอาทิตย์นี้ค่ะ กันบ้านอาทิตย์นี้ให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ไปเขียนให้หน่อยเถอะ ไอ้ความอัศจรรย์ที่เจอน่ะ อะไร อย่าเกินสิบบรรทัดนะ <laughs> แต่ถ้าบอกว่าโอ้โหท่านพระอาจารย์ท่านอาจารย์มันเยอะเหลือเกินอ่ะให้เต็มที่เลย เอ สี่ หนึ่ง อ่าอย่าเกิน เอ สี่ แต่อย่าน้อยกว่าสิบบรรทัดนะไปเขียนมานะกันบ้านอาทิตย์นี้ว่าที่บอกว่าเนี่ยไม่น้อยหน้านายจันทคามณีอ่ะว่าข้าพเจ้าก็เจอเหมือนกันแหละความอัศจรรย์เลื่อนลั่นในพระศาสนาเนี่ย เจอเหมือนกันอะไรลองไปเขียนมาดูค่ะที่บอกว่าเจอจะเจอเนี่ยค่ะ